Blox Fruits EP 3 ทำดาบโยรุ V2 ฆ่าบอส สุ่มผล ล่าค่าหัว เลื้อนคน สวัสดีครับ ผมเปิดมาผมก็ได้เกิดตรงนี้ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมมา save ตรงนี้ไว้นะครับ ผมเปิดมาผมต้องสุ่มผลกันนะครับ วันแรกของวันต้องดีแน่นอน แต่ไม่ใช่อันนี้ครับต้องใช้เงินสุ่ม 60,000 กดผลพระแม่งออกผลยางให้ผมอีกแล้ว EP 1ก็เพิ่งได้ผลยางไปครับ มันคงอยากให้ผมเป็นลูฟี่จริงๆ เป็นพระเอกของเรื่อง แต่ผมก็เป็นอยู่แล้วนะครับ พระเอก อีกิตมาครับ แวะตีบอสแชงคุดแชงคุด โอ้เชิดมันยังโหดเหมือนเดิมนะครับ โหดกว่าครั้งแรกที่ผมสู้กับมันรู้สึกระยะดาบมันไกลขึ้นแต่มันก็กากกว่า ตายเหี่ยว โอ้เชิดฉากนี้กูตายเลยวะ กูจำไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ บัฟพระเอกเกิดใหม่ฆ่าได้ เมื่อผมฆ่าบอสตัวนี้เสร็จ ผมก็จะไปฟาร์มที่เกาะแมกมาวิลเลียม หรือเปล่า ช่างมันครับ โอเค let's go ไปดิ go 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 นี่หยุดคลิปก่อน เดี๋ยวไฟล์มันยาวครับ มาผมจะไม่ save นะครับ ผมมา save ให้อยู่แล้ว แล้วผมก็จะเริ่มภารกิจการฟาร์ม โอ้ นี่มันลุงเลลี่ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงช่างมันครับ มอนก่อนนี้มันตีผมเข้านะครับ ผมเลยต้องเปิดชีบล็อกเพื่อฟาร์มโหดขึ้น นี่ เป็นไง มอนพวกนี้มันตีผมไม่โดนเลย โคตรผิว แล้วกูลากไปไหนวะ ไกลเกิน โอเคครับ แต่ตัวที่ดาบที่มันเป็นสีดำคือมันตีผมเข้านะครับ ดาบฮาคิ ส่วนตัวที่ไม่มีก็ตีเข้านะครับ เพราะผมเวลน้อยอยู่ ช่างมัน ฟาร์มต่อ แล้วผมก็ได้ตัดมาฟาร์มจนเวล เอ้ย เปลี่ยนได้แล้ว เปลี่ยนที่ฟาร์มได้แล้วครับ ได้ไปฟาร์มจุดข้างบน จุดข้างบนก็ถือว่า ฟาร์มยากนะครับ แบบ มอน มัน warp มัน dash ได้ แต่มันก็อ่อนอยู่ดีครับ เป็นแค่มอน นี่ หมดตี้ แล้วผมก็แวะมาดูบอสว่าบอสอยู่ไหม แม่งอยู่ครับ บอส อาคาฮินุ ฮินุ ฮินุ แล้วผมก็รอมอนเกิด แม่งเกิดช้าจังวะ สาเหตุที่คลิปยาวครับ รอมอนเกิด ไอเวน แล้วผมก็ต้องลากมารวมกัน แล้วก็ฟัน ชิง เนี่ย มัน warp มัน warp แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ผมก็มารับ quest เหมือนเดิม อันนี้ quest อะไรอ่ะ แล้วก็ฟาร์ม แล้วผมก็ฟาร์ม ฟาร์มจน โอ้ อัพ stack ดาบเยอะจังวะ โคตรโหด ฟาร์มจนเช้า คิดดู แดดออก สวยจัด อยากให้มันเช้าทุกวันเลยได้ไหม Blox Fruits เนี่ย ฟาร์มอีก4ตัวครับ น่าจะเวลขึ้น 200 เอ้ย เกิดเชียละ 300 350 ขึ้นไหม ไม่ขึ้น ไอเวน ไม่เป็นไรครับ ก็เฝ้ามองมันจากข้างบน เพราะว่าผมจะไปฆ่ามัน เดี๋ยวนี้ รอฟาร์มแป๊บ ไอเวน แล้วผมฟาร์มเสร็จแล้วครับ ภารกิจ ปลดล็อกแล้ว ผมสามารถ รับ quest ตีบอส อาคาฮินุได้แล้วครับ บอส อาคาอินุ ถามว่ามัน drop ของอะไรก็ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ชิง เฮ้ย ผมจะวันนี้ผมจะสวน เสียค่าหัวให้กับ NPC ไม่เป็นไรครับ แก้มือ อุ้ยอุ้ย ไม่ลืมปืนฮาคิไอเวน ผมเลยกลับมาล้างแค้นด้วยความเร็วครับ เพราะผมแค้น แรงอาฆาตแค้น โอ้ สแต็กดาบ300ก็เชี่ยละ800เริ่มเบอร์แถบ แล้วผมก็รับ quest ต่อนะครับ ฟาร์มยาวๆ อุ้ยเดี๋ยวผมก็ รับ quest ตีบอสอีก บอสเกิด บอกเลยพลาดรอบแรกไม่มีครั้งที่สอง ไม่มีพลาดรอบสองครับ นี่ไงโหดขึ้น เก็บเกี่ยวประสบการณ์ โอ้เชียดโอ้ โคตรผิว นึกว่าทรงจินอู โหดไหมโหดไหม ฟอร์เรนอะเมื่อกี้ผมเก็บดอกอะ แล้วผมก็มาที่เกาะ ไม่ใช่ ผมมาที่ใต้ทะเลครับ เพื่อมา ตามหารักแท้เจ้าหญิงของผม แต่ไม่น่าอยู่ครับ เหลือแต่เทพโพไซดอน ผมก็เลยมาฟาร์ม อุ้ย900แล้ว โคตรโหด ฟาร์มจนเวล400แล้วนะครับ แล้วผมก็รีตัวทำอะไร อ๋อผมจะไปหาบอสอาลองนะครับ แต่ผม มาผมไม่เจอบอสอาลอง เจอแต่สาว FF เจอสาว Free Fire ครับ ผมรู้เลยไอ้นี่คนไทย แต่งตัวอย่างนี้ ผมเลยใช้สเต็ปเด็กไทย ขอบคุณนะครับ การพิมพ์ เฮ้ยเขาทักทายผมก่อนนะ ดูชื่อแคนก็รู้ครับ พี่อะไรอะอยู่นิ่งๆดิ เฮ้ย พี่เปล่า แต่มันเสือกพิมพ์อังกฤษมาหาผมครับ ไอ้นี่คนส้นตีนละ มันแกล้งเป็นฝรั่งครับ วันนี้ผมรู้เลย มันไม่อยากให้ผลปีศาจผม ผมก็ไม่เป็นไรครับ ตอบโอเคไป ดังนั้นผมก็ออกเรือ ดูผลปีศาจขายก่อน เผื่อมีผลดีๆ ผลพระอะไรเงี้ย ถ้าผลพระนี่ผมจะฟาร์มแบบ โอ้ บาครั้งอะ เฮ้ยเดี๋ยว ผล drop เหรอ เฮ้ย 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 ผล drop จริง เอาดีๆ กินดีไหม เฮ้ย ผลเกิดแล้วผมเจอ เป็นไปได้ไง แต่ขอดูอันนี้ก่อน ผลแสงขาย แมกมา โอ้ผลพระไม่ขายคนดู กินเลยไหม ผมว่ายังไงก็คุ้มอะ ยังไงก็คุ้ม มันแบบเดินทางไวอะ กินเลยแล้วกัน เวล10นะครับ เราต้องเวล10ตีพวกนี้เลเวลน้อย ฟาร์มจนแบบ โอ้ มือหงิก มือหยิก มืองอ มือเบี้ยว ตาดำ จนผมได้ตีบอสได้แล้วนะครับ บอสอะไรเนี่ย ฟิตแมน โซเกินแล้ว ขึ้นอันจะอะไรอ่ะ เอาเฮียกูตาย โอ้มันโคตรโคตรไวโคตรแรง คืออะไรเมื่อกี้คือ อาลองเกิดเหรอ คนอยู่ในเซิร์ฟเยอะไหม โอ้ เยอะอยู่ น่าจะตายแล้วแหละ มาดิ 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 โอ้โห ตีทีเดียวตาย ไอเวน เลือดผมน่าจะน้อย น้อยเกินอะ ไปดอก อันนี้มันเกรียน แม่งมีสองร่าง โอ้ กูคงต้องอัพเลือดจริงๆละ โอ้แล้วมันไม่เข้าไปวะ เฮ้ย มันจะรีเลือดไหมเนี่ย ดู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 ฉากเท่ฉากเท่ เป็นไง อันนี้ก็มีโอกาส drop 3ง่าม ใช่ไหม ใช่ อันนี้ผมก็กะจะไป teleport ไปทำดาบโยรุ V2 ครับ เพราะผมได้ดู YouTube มาแล้ว มันง่ายมาก ผมเลยจะลองมาทำครับ อันดับแรกแวะสุ่มผลก่อน สุ่มได้50 นาที โอ้เวน เลยแวะตีบอสแซงคูดนะครับ แชงคูด มังคุด แม่งโหดกว่าเดิมวะทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้ ผมก็เลยใช้เหลี่ยม แล้วก็แตกหนึ่ง โอ้ บินอย่างช้า ผมเลยไม่บินละ ข้ามน้ำข้ามทะเล แล้วก็แดด เดี๋ยวรู้ V2 ก็ ต้องหาทางเข้าบ้านนะครับ จะเป็น บ้านประตูแดง ที่ผมดูมา ต้องใช้แน่ๆโอ้เชิด ประตูไหนวะ ลืม ยังไม่ใช่ประตูนี้แหละสวย เข้ามาคุยกับตัวนี้ครับใครก็ไม่รู้ ต้องการอะไรพี่ อะไรก็ได้เว้ย X โอ้ my god มันบอกผม ว่าผมแข็งแกร่งมาก เลยให้ผมไปทำภารกิจ เลยบอกโอเค แล้วผมก็ไหนละผมปิดเอง กดอันไหนนะ อันที่สอง ฉันเกลียดนาย อะไรอะ มันประมาณนี้นะครับได้เลยเพื่อน ในเกมมันขอบคุณผม อันนี้มันเป็นใครอ่ะโอ้เช็ดมันเปิดผมได้มึงมา โคตรเลียน นี่ครับประตูมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็พังแม่ง พังไม่ออกเลย โอ้โห ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าน โย่บร เป็นไงบ้างครับ skill การอ่าน100 เต็ม 100 1 บาทหนอง เฮ้ย เอา นี่ครับรีบอ่านรีบไปเดี๋ยวประตูมันล็อก ใช่ โอ้โห แม่งไม่เจอบอสแต่เจอผลบอม ไอเวน เก็บไปครับ นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้อาจจะต้องใช้ความ ชำนาญ แม่งเอ้ยเปิดยากเลย ชิบหายละ ตรงนี้แน่นอน ตรงนี้แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหกว่าจะเจอ แม่งยากกว่าเดิมมั้งเนี่ย แวบ แค่นี้ ฉันมาแล้ว มีอะไรบางอย่างแปลกเกิดขึ้นกับดาร์กเวย์ของคุณ เย่เย่ ดีๆ test อันนี้คือเปลี่ยนแล้วใช่ไหม ว้าว เฮ้ย ตอนผมกำลังกลับ ผมเจอคนเรือนะครับ ไอ้ผลแสงเวลมันเยอะแน่นอน มัน skill ทีเดียวผมตาย ผมจึงไม่ยอมครับ ผมเลยจะใช้ดาบโยรุ V2 ที่ทำมาใหม่ test ใส่มันคนแรกที่ได้ลองดาบของผม โอ้ shit โคตรแรง แล้วก็เข้าไปตีสด เป็นไง แตกหนึ่ง โคตรโหด โคตรเลื้อน โคตรอันตราย ไปครับ หนีไปฟาร์ม แม่งแรงเกิน ผลแสง แล้วผมก็มา ซื้อฮาคิ สังเกตนะครับ เทม โอ้ 750,000โคตรแพง ผมเลยไม่ขึ้นมาเปล่าๆ ผมเลยจะมาตีบอส เพื่อให้มัน drop โพนะครับ ถามว่าโพมันทำอะไรได้ ก็มันคือมันเอาไปทำโพ B2 เนี่ยครับ ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวให้ดูรูป แต่ขอตีบอสก่อน ตูม โคตรโคตรใหญ่อะโคตรแรง โอ้ ผมก็ใช้ step โยรุในตำนานนะครับ วิ่งฟัน วิ่ง dash ฟัน นี่ไง นี่ไง ตีไม่โดนอีก นี่ ตายดิ ตายดิ โอ้ shit การต่อสู้ นานเกินไปแล้ว โอ้ shit ตีดิ ตีดิ เออ แตกหนึ่ง โอเคครับ แล้วผมก็ฟาร์ม ฟาร์มจนปวด เนื้อปวดตัว จนเวล500นะครับ ผมก็จะมาตบบอส บอสนี้ก็ มีของ drop เป็นปืนใหญ่มันนะครับ เออ เฮ้ยมันอยู่ไหน อันนี้ผมเดินหา ไม่ได้เดินหาบอสครับ เดินหาผลปีศาจ เผื่อฟุกเจอหมาเปิดก่อนได้เปรียบเสมอครับ เป็นไงโหดวะโหดวะโหดวะ <laughs> อุ้ย อะไรอ่ะ มันจะตายอยู่แล้ว อุ้ย ทีเดียวตายมั้งเนี่ย ยัง บอสตัวนี้มัน drop ปืนใหญ่นะครับ อัพอะไรดี มานาแล้วกัน ไปดูก่อน อีกที่เราต้องเวลเท่าไหร่ บอสตัวนั้นเกิดเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ 25 ชิวๆครับ ชิวๆ ไม่เท่าไหร่ โอเคครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะให้ทุกคนดูตอนผมฟาร์มนะครับ แต่ผมจะเอาไปเพิ่มความไว นี่คือการ มาครับ แล้วผมก็ฟาร์มเสร็จ เรียบร้อย 525 ครับ โอ้โคตรเหนื่อย โคตรท้อ คนจะหลัก ปืดก่อนได้ปืดครับ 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 แต่โทษทีรอบนี้ผมไม่ปืด รอบนี้ผมไม่ปืด โอ้เชิด กูอัพเลือดมาเยอะแล้วเว้ย อัพเลือดมาเยอะแล้วเว้ย ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ก็ไม่ drop ของ ตอนเช้าไปแล้ว ขอยืนแอค แล้วผมก็เจอคนที่มาฟาร์มที่เดียวกับผมนะครับ โอ้โห นี่มันฝันร้ายชัดๆผมเลยต้อง เปิดฉากฟาร์มก่อน ให้เขา จะได้รู้ว่าแถวนี้ใครคุมครับ แถวนี้ผมคุมครับแน่นอน อันนั้นเขาก็หนีไปแล้วครับ ตอนเขาหนีไปผมก็เลยมาแวะเก็บสมบัติที่ผมลืมเอาไว้นะครับ เมื่อหลายหลายล้านปีที่แล้ว มีอยู่แค่เนี้ย <coughs> แล้วผมก็มาตีบอสเอเนลครับ บอสนี้ drop อะไรมั่ง ผมยังไม่ให้คนดูนะ ผมลืมให้ดูครับ เดี๋ยวใส่หลังจาก ตีมันตาย โอ้เชิด เรียบร้อย ไก่เกิน โอ้โห อัพดาบ 1,200 โคตรเยอะ โคตรตึงแล้วผมก็จะไปตีบอส บอสระเบิดอีกครับ กะจะให้มันออก ของ drop item นะครับมันไม่ยอม drop ไม่รู้ทำไม drop ผมเลยสู้แบบ กระชั้นชิดไม่สนอะไรทั้งนั้น โคตรโหด ตีอย่างไว แล้วผมก็เวล600ผมเลยไม่รู้จะทำอะไร เหนื่อย เหนื่อยเกินฟาร์มจนแบบ โอ้ย ฟาร์มจนร้องขอชีวิต โอ้ยแล้วกูตีใครตายวะเนี่ย ขอโทษ ผมเลยแวะมาตีบอสก่อน ก่อนจบคลิป เนี่ยครับโอ้ มาโดนมันฆ่าอีก ไอเวน ไม่เป็นไรครับ พลาดครั้งเดียวไม่มีครั้งที่สอง เปิดฮาคิโอ้มาตีฮาคิผมแตกเลย กระจอก ก่อนปิดคลิปครับก็ ปิดฉากสวยๆไป สุ่มผล ออกผลฟ้าไป ผลฟ้าไป ผลฟ้าไป สุ่ม100,000ดูครับจะได้ผลอะไร เป็นความเงียบที่ดังที่สุด ในใจ ไอ้สโมก โอ้มึง ผมเลยทิ้งให้ชาเขียว <laughs> แล้วผมก็ผ่านมัน เพื่ออะไรวะ กูทำทำไมวะตอนนั้น ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ลาก่อน